มาแกมาต่อจากคลิปที่แล้ว แล้วก็มาถึงชุดผู้หญิงกันแล้วเนาะ มาเริ่มจากหัวเลยค่ะ หัวชุดผู้หญิงพี่ก็ค่อนข้างจะครบ มีหัวจิ้งจอกแดง มีหัวเมกะเกิลขาว มีหัวจันทราครบสามสีเลยแก แล้วก็มีหัวจิ้งจอก ใครที่ตามไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะแกที่เพิ่งลง เป็นการรีวิวรหัส เอฟ เอฟ ของพี่นะ ในส่วนของทรงผมก็มีไม่ค่อยเยอะหรอกแกก็มีประมาณนี้เลย หัวที่พี่ชอบใส่ที่สุดก็มีอยู่สองหัวนั่นก็คือหัวจันทรากับหัวมิกะเกิลนะแก อันอื่นก็เลยๆบางทีก็ตามเทรนเอาไว้ทำคลิปอะไรเงี้ย แล้วทรงผมที่พวกแกชอบใส่คือทรงผมอะไรกันคะ มาดูในส่วนของหน้ากากก็ไม่ต่างอะไรจากคลิปที่แล้วเลยแก แต่จะมีแว่นตานี้คือเก๋มากฉันชอบใส่มาก ถ้าเปลี่ยนจากไม่ได้ใส่หน้ากากไฟฉันก็มาใส่แว่นอันนี้แหละแก มันดูแบลดีถูกจริตเวอร์ อันอื่นก็ไม่มีอะไรน่าสนใจแกเลยๆ ก็มีบางอันที่ใช้ได้อยู่แบบแกล้งๆ ก็แล้วแต่บริบทที่เราอยากจะใส่บางทีอยากแต่งเป็นแฟนตาซงแฟนตาซีเงี้ย อ่ะมาดูที่เสื้อกันบ้างก็จะมีสักทองบอลไฟ เสื้อแดงๆนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แก เออ เสื้อผู้หญิงพี่ถ้าเปรียบเทียบกับของผู้ชายก็คือเยอะกว่านะ สักก็มีครบทุกสีเลยสักดำสักฟ้าสักทองเก๋ๆ ชุดผู้หญิงเราก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ เพราะว่าเราเป็นหญิงแท้ชอบแต่งตัวแบ๊วๆ เสื้อเยอะอยู่นะแก เสื้อที่เขาฮิตๆก็มีหมดเลย มาเหอะค่ะจะให้แต่งจริตแบบไหนอีฉันก็พร้อมเสมอ จะบอกว่าเสน่ห์ของเกม เอฟ เอฟ เนี่ยมันมีอย่างหนึ่งก็คือการแต่งตัวเนาะแก ได้แต่งชุดที่เราชอบแต่งชุดที่เราอยากแต่งมันดูอิสระดีพี่ชอบตรงนี้นะ feel แบบเราอยากแต่งตัวเป็นเอกลักษณ์ของเรา ไม่อยากซ้ำใครไม่อยากเหมือนใครแล้วก็รังสรรค์ขึ้นมาเองเลยค่ะอ่ะมาดูกางเกงกันบ้างกางเกงก็มีสีคงสีขาวที่ฉันใส่อยู่นะแกก็มีปีกนกทอง มีเลดไลท์ไปเรื่อยลายสกงลายสก๊อตจริตแมงมุมพิษอนกแก แต่กางเกงก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าเสื้อหรอก ส่วนมากก็มีแต่กางเกงที่ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้ใส่ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนกางเกงที่ชอบที่สุดก็คือกางเกงที่พี่ใส่อยู่สีขาวอันนี้คือมันจึ้ง ใส่เมื่อไรก็ดูเก๋ตลอด แล้วงงมากแฟนพี่ก็ชอบให้ใส่กางเกงตัวนี้คืออ่ะรองเท้าก็จะมีรองเท้าวัวรองเท้าหมีต่างๆรองเท้าแมวรองเท้าทรงรองเท้าเสือความสวยความแบวเราก็ต้องครบ เพราะฉะนั้นเราจะมาอ่อมไม่ได้ค่ะอย่าให้อ่อม แล้วก็รองเท้าที่พี่ชอบใส่ที่สุดก็คือรองเท้าวัวเลยค่ะที่พี่ใส่อยู่นะตอนนี้นะแก มีความแบวความน่ารักเข้าได้กับทุกชุดก็คือเก๋ ในส่วนของชุดก็ไม่มีอะไรมากแล้วแกหมดละอะมาดูกระเป๋ากันบ้าง กระเป๋าอันนี้คือกระเป๋าลูกรักอีติมเลยนะแกนางชอบใส่ตลอดเวลาเวอร์ ซึ่งเป็นกระเป๋าไฮเปอร์บุ๊กกาแล็กซี่เออก็มีปีกมังกรปีกมังกรปีกนางฟงนางฟ้ากระตงกระต่ายไปเรื่อยไปเปื่อยกระเป๋าพี่ก็มีไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะแก แต่ว่ากระเป๋าอ่ะพี่เปลี่ยนบ่อยมาก ไม่เหมือนเสื้อผ้าคือกระเป๋าเราสามารถใช้อันไหนก็ได้ไงแกมันคือจึ้ง แต่เสื้อผ้าบางทีไม่ถูกจริตเราไงอ่ะต่อมามาดูกล่องกัน ก็จะมีกล่องก๊อตจิแบบน่ารักน่ารักแบบแกล้งๆห่านเวอร์อะไรอย่างเงี้ยแก กล่องเก๋ๆสวยๆคือมีเยอะมากจริตแมงมุมพิษเวอร์ ของลงของ rare ก็มีนะคะ เออ collab ที่พี่ทันก็คือทรชน อันอื่นคือไม่ทันเลย มาดูล่มแก นี่ค่ะจะเป็นล่มเดียวและล่มตลอดไปที่พี่จะใช้ตลอดชีวิตล่มชิบะแบบเบลๆคนเบลๆก็ต้องใช้ของเบลๆอะเนาะแก สกายวิงก็มีไม่เยอะหรอกค่ะ มีแค่หกเจ็ดอัน อันแรกก็เปิดมาด้วยมังกรทองที่ฉันใฝ่ฝัน แล้วก็มีสกายวิงมังกรแบบทีมเก๋ๆ มีมังกรทองเราจะพลาดมังกรฟ้าไม่ได้ และสกายวิงที่พี่ชอบที่สุดนั่นก็คือสกายวิงนกแก แล้วก็จะมีพวกสกายวิงแบบลากเลื่อนซานตรงซานต้าแล้วก็ไม่มีอะไรแก สกายบอร์ดก็ไม่มีอะไรมากหรอกแกเลยๆ และแล้วคลิปนี้ก็ยังไม่จบอยู่ดีเพราะว่ามันจะนานเกินไปเนาะ อาจจะมีคลิปหน้าอีกคลิป ซึ่งพี่จะพาไปดู skin ปืนค่ะ บอกไว้เลยว่า skin ปืนพี่ค่อนข้างจะแน่นไม่รู้ว่าจะรีวิวจบไหม แต่พี่ก็จะพยายามเร่งรัดให้จบภายในคลิปหน้านะ